Hear the voice crying, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. And why the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผม Eark Emo นะครับ กับ Chalot Zero part ที่ สาม นะฮะ หายไป สองสาม วันนะฮะ เกิดจากการติดงานกระทันหัน เอานะฮะสำหรับเกมนี้ เอาเข้าจริงๆ คือมันยังอยู่ในช่วงที่ผมสะเล่นผ่านมาแล้ว เพราะงั้นมันเลยยังพอจะถูไถได้อยู่ โอเคนะฮะ คือเราได้หนังสือสีขาวมา ซึ่งตามปกติเราจะต้องเอาหนังสือสีขาวไปให้กับผีเด็กน้อยตรงนี้
ขอบ เป็นของดูต่างหน้าสุดท้าย
เอ้ยโทษทีนะ เผลอรีบกดไปหน่อย
คุณแม่ เป็นคนที่คอยดูแลฉันมาตลอด
อือฮึ
แล้วคุณพ่อของเธอล่ะ
คุณพ่อ คืออะไรเหรอ
เอ๋
เออ
ก็คุณพ่อเปเปล่า ไม่มีอะไรจ้ะ
ถ้าบอกไม่มีคุณพ่อมีแต่ป๊าป๊านี่จะฮามาก
เธอเป็นคนดีนะ เธอเก็บมันไว้เถอะ ขอบคุณเธอมากนะ
หึ
ขอบคุณจริงๆ รับไปสิ
หึเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ต้องซ่อมหน้ากระดาษเหรอ โอ้โห ชีวิตง่าย ง่าย ง่าย ง่ายมาก ง่ายมาก ถ้าจำได้ว่าถ้ายังเป็นตอนที่เป็น Chase Have a Nice Day นี่คือ เราต้องไปหาหน้ากระดาษที่หายไปมาซ่อม มาซ่อมหน้ากระดาษนู่นนั่นนี่ไหนต้องไปใส่รหัส อะไรใส่รหัสทางหนังสือสีเขียวอะไรนั่นอีก ซึ่ง เออ แล้วเวอร์ชันนี้หนังสือสีแดงผมจะได้เจอไหม เออ น่า น่าคิด เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเชสนั้น ผมไม่มีหนังสือสีแดงฮะ มันเปิดไม่เจอ ได้รับกล่องเพลงกุญแจห้องโถงใต้ดินแล้วก็ค้อนก่อสร้าง โอเคฮะ เรามาขายกล่องเพลงก่อน ผมจำได้ว่าเราต้องเอา อ่ากล่องเพลงเนี่ยไปให้กับเด็กผู้ชายเพื่อเอาหนังสือสีดำ แล้วหนังสือสีดำมันก็จะ เอ้ย แล้วก็หนังสือสีแดงมันจะอยู่ในห้องที่ มีหนังสือสีดำนั่นฮะ ทีนี้ผมจะดูว่าผมจะยังมีหรือเปล่า ทีนี้ มันเป็นปัญหากับผมมาตั้งแต่สมัยยังเป็น Chase Have a Nice Day ก็คือ เดี๋ยวผมเซฟก่อนนะ ถ้าผมไม่ให้ กล่องเพลงเขาอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ผม
เสียงนี่มันกลองเพลงของผมขอกลอง ต้นขา
กรี๊ดเป็นมิซาโอะเลยนะ หรือผมต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมต้องเอากล่อง เอ้ยไม่ใช่เอากล่อง เอาหนังสือสีแดง เอาหนังสือสีแดงมาก่อนที่จะให้กล่องเพลงผีคืนไปเหรอ มีแต่หนังสือเก่าๆเนี่ย อย่าบอกนะไม่มีอีกแล้วอ่ะ ไม่เอานะ นี่ไง เจอแล้ว ผมเจอแล้ว เย่โอเค เอาหนังเอากล่องเพลงไปคืนผีตัวนั้นเพื่อเอาหนังสือสีดำกันนะฮะ
เสียงนี่มันกลองเพลงผมขอกลอง
เอาคืนไปเถอะจ้ะ
ขอบคุณมาก
เพราะเพราะเพราะถ้าไม่ให้กูก็จะตายไง โอเค โอเค ตอนนี้เรามีหนังสือสีดำ หนังสือสีแดง แล้วก็ ไม่มีหนังสือสีเขียว แล้วหนังสือสีเขียวกูต้องไปหาตรงไหนอะ แต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เราลงไปเลยแล้วกัน สรุปรหัสตอนที่มันเป็น Chase Have a Nice Day อยู่นะฮะ Key โอเค Key อาจจะ อ่าหมายถึงกุญแจ แล้วก็ RPG Red Green Black น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ทำไมมันถึงเป็นรหัสสี่ตัวได้นี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมเดาว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวรหัส เพราะว่าอย่างที่บอกฮะเกมมันทำให้ hardcore น้อยลงไปเยอะมาก โอเค ผมจะได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่เราต้องใส่รหัส อ้าวหนังสือสีเขียว อ้าวได้ตรงนี้เลยเหรอ เป็นงั้นไป เอาละ เราอ่านหนังสือสีแดงก่อน ไปรษณีย์ทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่งานผมไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ผมส่งบางสิ่งที่สำคัญมากๆให้กับผู้คน บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความรัก การส่งสิ่งของเหล่านี้เปรียบดังสมบัติล้ำค่าผู้คน มันมีความหมายมาก เพราะนั่นคืองานของไปรษณีย์หนังสือเล่มที่สี่ เอ๊ะ เดี๋ยวเดเดี๋ยว แล้วไม่คิดจะบอกอะไรเลยเหรอ เดี๋ยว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  มันไม่บอกอะไรผมเลยนะเกี่ยวกับการใส่รหัสเนี่ย ต้องการรหัสสามหลัก เขียวแดงดำ เฮ้ย ง่ายขึ้นแฮะ เขียวแดงดำ อันนี้คือผมจำเท่าที่ผมจำได้นะ สีเขียวหนังสือเล่มคือเลขสี่แดงก็สี่ดำก็หนึ่งอันนี้ผมเอามาจากเลขตอน Chase Have a Nice Day เลยนะฮะ ซึ่งน่าจะเหมือนกัน ซึ่งมันก็ใช่จริงๆซะด้วย ได้รับกุญแจทางขึ้นอาคารมห้าซึ่ง เดี๋ยวมันทางไหนนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมต้องเซฟมันตลอดเวลา นี่ผมระแวงอะไรเนี่ย ทางขึ้นอาคารมห้านี่มันทางไซวา รู้สึกว่าต่อจากตรงนี้ไปผมจะต้องไปเล่นซ่อนแอบกับผีนะฮะ ซึ่งเหนื่อยเป็นบ้า เดี๋ยวนี้คืออะไรนะ ห้องโถงใช่ไหม ห้องโถงก็เลิกสนใจครับ เราต้องการขึ้นไปโถทางโถงอาคารมห้า ซึ่งห้องมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ผมเดินผิดทางหรือเปล่านี่ หวังว่าคงไม่เดินผิดทางนะครับ โอเค บันทึกสิครับ จะรออะไร ไปเลย อย่าจำสแกร์กูนะ ทางสายกลางโลดอุกกลางไม่ได้เว้ย ลอดตัวผ่านไป แค่นี้ก็เอาเนอะได้รับข้อความปริศนาสี่ซึ่งเราก็ต้องอ่าน อ่านสิ คู่พี่น้องสองคนที่นี่ส่วนใหญ่ชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้เป็นประจำ ตอนที่ผมเห็นพวกเขารู้สึก คนที่เป็นพี่จะชอบพกหนังสือสีขาวไปมาประจำ นั่นไงกูเก็บของผี จริงๆด้วย เอ๊ะ เราก็รู้อยู่แล้วนี่หว่า ทุกวันผมจะรู้ทันทีถ้าพี่น้องคู่นี้มาเล่นแถวนี้ ผมจะได้ยินเสียงกล่องดนตรีที่เจ้าน้องชายมันถือมาประจำ เป็นเสียงที่ไพเราะมาก อืม ย้อนรอยอดีตกันนะฮะ บางครั้งผมก็มานั่งฟัง แต่ไม่รู้ว่าวันไหน ผมเจอศพคนที่เป็นพี่สาว มันถูกขังอยู่ในห้องนานมาหลายวันมากๆ หัวมีรอยทุบตี ทุกคนที่นี่แตกตื่น ตอนผมไปเล่าให้พวกเขาฟัง ผู้ผู้ใหญ่มีข่าวลือเกี่ยวกับสองพี่น้องคู่นี้ ผมเป็นคนเดียวที่ยอมไม่ได้ ที่จะให้เก็บเรื่องนี้ ไว้เป็นความลับ ทั้งที่ทั้งสองไม่ได้ทำอะไรผิด จนวันหนึ่งคนที่เป็นน้องชายก็ฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอ ผู้ใหญ่ก็บอกให้เก็บเป็นความลับ แต่ผมจำเป็นที่ต้องเอาศพสองพี่น้องไปฝังไว้กับพี่สาวของเขา แต่กลายเป็นว่าเป็นผมซะเองที่แก่เฒ่าลง ผมคงช่วยเขาได้แค่นี้ ผมเสียใจจริงๆ ว่าสิ่งที่ทำไปจะทำให้พวกเขามีความสุขหรือเปล่า แล้วทำไมจู่ๆถึงตาย เราถอยหลังกลับไม่ได้แล้วครับ ไปเลย แปลว่าคุณพี่ถูกดึงเข้ามาในเกมเชสนี่หรือเปล่า ผมว่าใช่นะ คนพี่ถูกดึงเข้ามาในเกมนี้ แล้วก็ไม่รอด แปลว่านี่เป็นร่างจิต แล้วตัวจริงๆของเราก็ ยังอยู่ในห้องหรือว่ายังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ด้วยอะไรก็ช่างผมจำได้ว่าฉากนี้แหละคือ เล่นซ่อนหา ใช่เลย แต่ผมว่ามันน่าจะง่ายขึ้นมากๆแล้วล่ะครับ ตามรอยแดงไว้ก็พอแล้ว จริงๆนะ แต่มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าถ้า ผีทุกตัวมันจะทิ้งรอยแดงไว้ให้ผมตามหาเนี่ย อือหือ เข้าไม่ได้ อืม ไม่ได้แฮะ ผมต้องเจอผีก่อนหรือเปล่า โอเค เรากลับไปชั้นล่างก่อนนะฮะ ไปไม่ได้แฮะ แปลว่าต้องลงล่างสินะ ดูห้องนี้สิ ห้องกะ ห้องผ่านโรง โอ้โห เลือดกระฉูด ได้รับกุญแจห้องน้ำหญิง เดี๋ยว ทำไมดูรู้สึกทางมันสะดวกสะดวก สะดวกจนผมหวั่นใจอะ แปลว่าไม่มีซ่อนแอบแล้วเหรอ หรือว่า อันนี้ผมจำซีนว่าผมไปสตาร์ทจุดซ่อนแอบกับผียังไงไม่ได้แล้วนะฮะ แต่จำได้ว่าเราจะเข้าห้องน้ำหญิงได้ก็ เราเข้าห้องน้ำหญิงไปเพื่อตามหาผีนี่ แล้วทำไม ช่างเถอะ เข้าไปเดี๋ยวก็รู้ เซฟก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ทุกเกมเซฟทีอย่างกับเล่นมิซาโอะเลยฮะ เดี๋ยวนี้แนวนี้มันเริ่มมาตายไม่ทันตั้งตัวเนี่ย เอาจริงดิ แค่นี้จริงดิ เออ มาเป็นสายลับช่องแอร์อีกแล้วเรา ไม่ต้องซ่อนแอบกับผีเข้าหากุญแจแล้วก็ได้เลยเหรอ โอ้โห รู้สึกชีวิตง่ายจัง หึ ประตูนี้อะไรนะ ข้อความปริศนาห้า ต้องการอ่านไหมอ่านสิ แม่ของหนูป่วยเสียชีวิตไป พ่อก็ทิ้งเรา คิดถึงแม่ ร่างกายหนูไม่แข็งแรงตั้งแต่เกิดแล้ว แต่พวกเพื่อนๆ พวกเขามาเล่นกับหนู หนูดีใจจริงๆ ครับ เอาเป็นว่าเราตามรอยสีแดงนี่ไปก่อนนะฮะ คือผมไม่มั่นใจกับ บรรดาประตูสีประตูที่อยู่ข้างบนยังไงชอบกล ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ จะขึ้น chapter สามแล้วเหรอ ถ้างั้นขอสำรวจประตูให้เรียบร้อยซะก่อนดีกว่า ล็อก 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 และมันก็ต้องล็อก เสียเวลาไหมเนี่ย ว้าว เอาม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 า chapter สามใช่ไหม ไป เริ่มเล่น เริ่มเล่นเลย เอ๊ะ หรือมันจะเป็นตรงนี้เปล่าวะ ที่เรา เล่นซ่อนแอบกับผี จำไม่ได้แล้วนะ หึ จดหมาย
หืม ซองจดหมายอะไรนะ่ะ มีกระดาษอะไรอยู่ข้างในสองใบด้วยแฮะ นี่มัน รูปฉันนี่นะ เหมือนจะถูกฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งด้วย
อืม อุ๊ย ไม่ใช่ซ่อนแอบฮะ รู้สึกอันนี้จะบทบูนะฮะ
ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย
อื้อหือ
พอแล้ว เจ็บจะตายอยู่แล้วฆ่าฉัน ฉันอยากตาย
No comment นะฮะ โซนนี้ อื้อหือ
อะไรนะ
อื้อหือ ภาพดู hardcore กว่าเดิมเยอะนะฮะ
เขากำลังทำอะไรผู้หญิงคนนั้น
อื้อหือ ชวนกินข้าวมั้งครับเนี่ย
ไอ้ บัดซบ ฆ่าฉันสักที
เขาทำอะไรกับเธอ
ดูเอาสิคุณ โอ้
เขาใช้คัตเตอร์กรีดล้วงลำไส้
โหใช้คัตเตอร์เหรอ คัตเตอร์มันต้องคมมากนะเนี่ย ต้องเป็นของดี ทุยนั่นใช่ประเด็นไหม
ฉัน ฉันจะ
อืม เรียบร้อยแล้วสินะ
ฉัน ฉันจะโดนเหมือนผู้หญิงคนนั้นอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ
ฉันยังไม่อยากตาย ฉันไม่อยาก
บทภาคคุ้นๆฮะ
ฉันไม่อยากถูกควักไส้แบบนั้น
ตัดหัวไหม
ใครก็ได้
สบายด้วย
ช่วยด้วย ใคร ก็ได้ ได้โปรด พ่อ แม่
อือหือถ้าพ่อไม่มาได้นี่ฉันจะทึ่งมาก
หนูไม่อยากตาย ช่วยด้วย
คือซีนนี้มัน no comment จริงๆฮะ
ไม่
ยังจะหวังให้เขามาช่วยอีกแล้วคุณเพิ่งจะตัดแขนเข้าไปแม่ เอาละครับเราเล่นเป็นหมอนั่นกันแล้วนะฮะ
ปวดแผลไม่หายสักที ทำไม ถึงเวียนหัวตลอดเวลาอย่างนี้
เสียเลือดเยอะมั้งฉันก็เคยเป็นนะ
ถ้าเจอเธออีก เราจะฆ่าเธอดีหรือเปล่านะ
อ่าถ้านายอยากสบายก็ไม่ต้องไปช่วยนะเดี๋ยวเธอก็ตายแล้วแต่ถ้านายอยากฆ่าด้วยมือตัวเองก็ไปช่วยออกมาเถอะ เธอกำลังแย่แล้ว และตามสเปคเลยนะฮะคือไมค์จะวิ่งเร็วมากฮะ วิ่งเร็วแบบสะใจผมมากเลย ล็อกหมดนะฮะ อันนี้คือข้อความกระดาษระวังหลงทางในกระจก จัดไป แต่มันเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบห้านาทีกว่าๆมีเวลาไปต่อ ห้องครัวล็อก อันนี้ห้าทับสิบเอ็ดเข้าได้ อืมนี่ไงกระจก อันนี้คือ หนึ่งสามสี่สองหนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง เหรอ ผมมาถูกไหมอะ น่าจะ เอ๊ะ อ้าว หรือว่าเมื่อกี้นับเป็นหนึ่งไปแล้วว่ะตอนที่ผมเดินเข้าตัวแรก ไม่มั้ง กระจกก็คนละแบบกันนี่ ชักงงงๆแฮะ โอเคน่าจะคนละห้องกันแล้วล่ะ เอ๊ะ อ้าว ฮะ ฮะ อ้าวห้องเดียวกันเหรอ นี่ผมเบอร์อะไรเนี่ย โอ้ อยู่ในช่วงสตันนาน ลืมภาคไปเลย แต่ผมว่าเรา เฮ้ เรายังไม่ได้รอดออกมาเหรอ ผมระปวดหัวกับเกมนี้จริงๆประตูก็มีประตูเดียวนี่หว่า หนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง ต้องอย่างนี้สินะ ได้รับกุญแจห้องมาห้าทับสิบ โอเค สรุปคือเมื่อกี้ผมผิด แล้วไงต่อก็ออกไปสินะ ออกอย่างนี้เลยล่ะ โอ้ย เริ่มตามอารมณ์เกมไม่ทัน <laughs> คือด้วยความที่ตัวไม้มันวิ่งเร็วด้วยนะฮะ เอะรู้สึกผมต้องมาตอบคำถามอะไรนี้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยเริ่มตึบ <laughs> เริ่มตึบ ผมเดินเกมเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย สี่สองห้าหนึ่งสามสี่ เมื่อกี้ผมเข้าสี่นะ สอง สอง ห้า หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ อู้ โอเค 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 สี่ สองห้าหนึ่งสามสี่นะฮะ ห้า หนึ่ง สาม โอเคนะฮะเราจะไปสุ่มกันอีกรอบนึงว่ากูต้องตอบอะไรกูถึงจะรอดนะฮะเป็นจุดที่ทำให้ผมหงุดหงิดมากๆตั้งแต่เชสคราวก่อน ใครกันพูดอะไรหรือเปล่า เอ๊ะเมื่อกี้ผมก็ตอบข้อนี้หรือเปล่าเอ้า อะไรวะเนี่ย ฉันมา กูทำอะไรกูก็ผิดใช่ไหม เดาใจมันไม่ออก ใครกันเอ่อช่างเถอะตอบทีฆ่าหรือถูกฆ่า กูก็ไม่รู้ เหรอแล้วอยากตายไหม ใครจะอยากตาย ยังมีบางสิ่งอย่างต้องทำ
เป็นสิ่งที่ฉันต้องปกป้อง
กูรอดได้ไงเนี่ยนี่ไม่ใช่ว่าผมจำได้นะนี่ผมตอบแบบตอบหล่อๆเอาอะเออ ผมตอบหล่อๆเอาก็เลยแบบ เออไม่คิดว่ามันจะรอดเว้ย
ฉันต้องปกป้อง ให้ได้ นั่นคือเหตุผลของฉัน
แม่มาเป็นการ์ตูนโชเนนเลยนะฮะ
ถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องปกป้อง คุณจะเข้าใจความรู้สึกนี้ ฉะนั้น ฉันยังตายไม่ได้ ในตอนนี้
หล่อมาก เข้าใจแล้วคุณก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ ไปเถอะ ปกป้องสิ่งสำคัญ
ขอบคุณ
และทำไมตอนแรกมึงถึงจะไม่ปล่อยกูไปทำไมมึงจะฆ่ากู ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ โอเคเอายังเอ้ยอย่านะ โอเค เล่นนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เข้าไป โอ้โห ห้องเรียนพิเศษหนึ่ง ตอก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 ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรหน่อยเหรอ ไม่มีอะไรหน่อยเหรอ เออ โอเคไม่มีอะไรงั้นกูไปห้องนี้ก็ได้ห้องเรียนพิเศษห้า ตอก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  ตอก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 เอาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเหรอ แต่ผมเชื่อว่าสองห้องนี้มันต้องให้เรามาทำอะไรสักอย่างเพราะงั้น เดี๋ยวรอรอดูแล้วกันนะฮะตอนนี้เราตามรอยเลือดไปอย่างเดียวซึ่งมีรอยเลือดรอยหนึ่งอยู่ห้องนี้ โอ้ยทำไมเซฟบ่อยเหลือเกินบ่อยจนตัวเองหวั่นใจ ในนี้มีมี หิวเอ่อ โทษทีไม่มีอะไรให้กิน นะฮะถ้ามีกินฉันจะกินก่อนเพราะกูก็หิวนะฮะ คิดว่าวิ่งในนี้มาตั้งนานคิดว่าฉันจะไม่หิวมั่งเหรอ เอาละ คือถ้านึกอะไรไม่ออกก็ตามรอยเลือดไปอะฮะ ห้องมห้าทับแปดที่ยังเข้าไม่ได้ซึ่งเดาว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่รินอยู่ แต่ห้องนี้ก็มีเลือดกระฉูดอยู่หน้าห้องเหมือนกันซึ่ง จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย กุญแจห้องครัวประจำชั้นมห้า กุญแจห้องครัว ได้เวลาโชว์ฝีมือ <laughs> ยอดกุ๊กแดนมังกร ตัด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  โหหมายวิ่งสะใจมากฮะ ห้องสมุดอ้าว ยังไม่ได้ เอ๊ะ รอยเลือดไปทางนั้นเต็มเลยนะ แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องครัว เย่ อาหารแห้ง ขวดน้ำที่ไม่มีน้ำแปลว่าเราต้องกรอกน้ำมาดิ จะไปกรอกน้ำจากไหน ไม่ได้แฮะ ผมจะไปกรอกน้ำจากไหนอะ เอาเป็นว่า อย่างน้อยเราก็ได้อาหารมาแล้วนะฮะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเราต้องกรอกน้ำให้เด็กนั้นด้วยไหม โอเค เอาลองไปดูก่อน มันคงไม่กินอาหารแห้งจนติดคอตายหรอกมั้ง เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเปล่าวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้อะไรมาที่ห้องนี้นะ อ๋อ กุญแจทางเดินปะ เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะยังไง เดี๋ยว อ๋อ ห้องที่ มี นั่นนี่หว่า รอยเท้า ห้องเรียนพิเศษ อืม ช่วงนี้ผมจะ cast แบบเซ็งๆหน่อยก็ไม่แปลกนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่ผมผ่านมาแล้ว ด้วยความ hardcore ที่มันน้อยลงนะฮะ แต่ผมก็อยากจะอยู่ฝั่งเสียงพากย์อะไรอย่างนี้ เออ อาหารแห้ง ผมต้องไปหาน้ำมาจริงๆด้วยนะฮะ โอเค ผมว่าผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งเดี๋ยว เรื่องหาน้ำหาท่าอะไรเดี๋ยว แล้วมาจัดกัน part หน้าแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมยังต้องไปหาอยู่ ผมผมต้องไปหาว่ามันกรอกน้ำตรงไหน จะได้แบบต่อเนื่องหน่อยนะฮะ เพราะไม่งั้นผมก็ต้องตัดคลิปเนาะ ครับผมก็เกมนี้ ถ้าผมเล่นด้วยความเร็วระดับนี้ก็อีกประมาณสัก สองถึงสาม คลิป น่าจะจบ เนื้อหาส่วนที่ซ้ำกับ Chase Have a Nice Chase Have a Nice Day นะฮะ แล้วก็จากนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เราได้ไขปริศนาสักทีว่า เอ๊ะตกลงพวกเองเป็นใครอะไรยังไงนะฮะ ก็ ติดตามกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กลับมา cast อย่างต่อเนื่องแล้วนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้าฮะ
หยดฝนโปรยร่วงโรยดังน้ำตา ลมพัดพาเรื่องราวเปรียบดังลมหายใจ แขนขาฉันคงเป็นดังกิ่งก้านใบ มีรากไม้ตรึงร่างกายฉันเอาไว้ หากน้ำแข็งละลายลงไปเมื่อใด ตัวฉันเองจะลุกกลับมางามรักดอกไม้ ที่เธอให้ไว้ ยังคงอยู่กับฉันเหมือนเคยที่เดิม